ยกขึ้นอีก
ผมได้ยินว่าชูคัน
วิ่งมาทีวิ่งมาทีแล้ว
ได้แล้ว
วิ่งอยู่ท้ายอ๋อยุงหน้านี่
ถอดหมวกก่อน
เดี๋ยว
นี่
เอ้ยได้เลย
ไม่ได้
ทางโน้นนะพันย้อนมาก่อนเลยครับ
หย่อนแล้วหย่อนแล้ว
เปลี่ยน
เดี๋ยวใส่ปลากินก็ได้
เอาหลักให้ดีก่อน
กินถูกคันด้วย
ยกสูงเลยนะเมื่อกี้ยก
เดี๋ยวถ้านั่นเราลงมาเตี้ยๆหน่อยก็ได้เอาถ่ายรูปเสร็จแล้วลงมาเอาเตี้ยๆหน่อยก็ได้ครับเดี๋ยวจะเราจะได้ นั่นง่ายฮะ ปักปลาง่าย
ง่ายต่อการปลา ว้าวว้าวว้าว สองมา
เอาไปพันกันโน้นไหายแล้วมั้งน้องช่วยเก็บคันนี้ทีครับเนี่ย
โฉมงามอร่ามแท้หรือตะกองดี
มาแล้ว
ขาวมาแล้ว
รู้ สีเงินยวงมาเลย
น่าจะโตกว่าเมื่อวานมั้ง
โฉมงามอร่ามแท้
ไม่แน่ ถ้าพันค่อยๆปล่อยมาก่อนนะครับ อะไรอะ
อ๋อ
เอาวางบนถังก็ได้ครับ
ไม่มีที่ปักแล้วฝั่งนู้นนะ
เห็นยัง
เห็นแล้วครับ
อะไรเอ่ย
ขาวเหมือนในโฉมเหมือนตะคองเหมือนสละเหมือนอินทรี
ไม่โฉม
เหมือนทุกอย่าง
เหมือนปลาทะเลเลย
สรุปแล้วเป็นปลาทะเล
โฉม
ไม่รู้ขึ้นมาเดี๋ยวก็รู้เอง
เอ๊
ถูกคันแล้วนะ
โอ้โหพร้อมกับยำวุ้นเส้นครับ
<laughs>
ยำวุ้นเส้น
โฉมงามครับวันนี้
รู้ว่าเล่นมัน เช้านี้ว่ากินข้าวต้มแล้วนะยังมียำวุ้นเส้นแถมให้ด้วย
เปิดเช้านี้นะครับโดยป๋องแปดเลี้ยวครับผม
ครับผม
สิทธิโชคฟาร์มส่งเข้าประกวดนะครับ
เป็ดคนอื่นครับ